ไม่จะย้าย position
ไหนพูดแหละ
โอ้โห กินไม่บอก
เรียกแล้วไปเรียกในห้องน้ำ
อะไรนะ ใส่พริกผงให้พี่หน่อย
เหลือพอแล้ว ที่เหลือพอแล้ว
โอ้โห
เอาให้หมดเลยเนี่ย
อุ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอเหอะขอหน้าบวม
มากินแทนแน่
เอาอีก เอาอีก เอาอีกอีกอ่ะอีกอีก
แต่ว่า มันไม่เครียดแล้ว
เครียดได้อยู่แล้ว
ออกมาก็คือว่า
บายผู้ชายขึ้นว่าไป
ให้เต้นกับร้องโอเค
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
อ๋อยูเว้ยอ๋ออีกอันเดียวพอพี่เทมอันเดียวอันเดียวพอโอเค
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ฉันว่า
นานเกินไปขอโทษ
แกเอาร้องให้แบบ
คืออะไร
ซ่อมเทมหายไปไหน
ครับก่อนเลยแล้วก็
นี่
แต่ move อะแกไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าแกน่าจะ move แบบอย่างนี้ได้อยู่แล้ว
ดูไม่เทมหรอดูไม่เทมหรออะไรพี่ต่อ
แบบ
คือความ move ของแกแกไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าเสียง
ทำไมอ่ะ
มันไปตาม
เห็นไม่พออยู่เลย
ฉันก็เป็นที่ฉันแบบ
มันไปตาม
ที่ฉันชอบแบบอย่างเงี้ย คือเสียงกันเฮ้ยฉันก็เลยเก่งหรือว่าฉันอาจจะแบบมันก็เป็นเหมือนกัน
เสียงมันไม่ได้ไป
หรือที่ฉันบอกใครว่า
ท่ามันไม่ได้ไปกับจังหวะ
เข้าใจ
จังหวะมันเป็นยังไงฉันไม่ได้ค่อยฟังดนตรีฉันไปกับท่าฉันอะซึ่งมันก็
แกแค่แกฟังดนตรีอะแล้วแก feel เพลงมันอะ ฉันว่าแกทำได้